สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา รีวิว unbox ตัว GaN Charger นะครับ หรือว่าตัวอะแดปเตอร์ที่สามารถชาร์จไฟพร้อมกันได้ หลายพอร์ตนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ อันนี้ก็ สั่งมาจากแอป แอปอ่า Lazada นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ใช้โค้ดแล้วประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาท แปดร้อย นะครับ ดูจากรูปร่างหน้าตาก็ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ก็เปิดกล่องมาอันนี้นะครับ ก็จะบอกถึง ว่าตัวเครื่องมีอะไรบ้าง ก็จะมีแถมตัว อะแดปเตอร์สำหรับใช้เสียบกับปลั๊กไฟนะครับ แบบอของต่างประเทศด้วย แล้วก็ที่ใช้บ้านเราด้วยนะครับ มีหน้าจอยังไง เดี๋ยวแกะดูของจริงกันนะครับ โอเค ของจริงนะครับ ก็โอ้ อะแดปเตอร์ก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ซึ่งก็ตามยี่ห้อนะครับ LDNIO ก็ ขนาด ความ กำลังของมันก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ สามารถชาร์จไฟพร้อมกันได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ที่ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้จ่ายได้ ซึ่งเรามาดูนะครับ มันก็จะมีพอร์ต ก็คือจะเป็น USB Type C สาม พอร์ตนะครับ แล้วก็ USB Type A สาม พอร์ตนะครับ ซึ่ง ตัวเรามาดูตัวการชาร์จนะครับ อ่าก็คือ มันตัวอะแดปเตอร์นะครับ กินไฟสูงสุดที่ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สองจุดห้า แอมป์นะครับ max ก็คือจะแยกเป็น USB อ่า Type C ทั้ง สาม พอร์ตนะครับ ก็คือสามารถจ่ายกระแสสูงสุดได้ต่อพอร์ตนะครับ แบบใช้แบบพอร์ตเดียวนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ ซึ่งถ้าเราเสียบ USB C สาม อันพร้อมกันนะครับ สาม ช่องพร้อมกันเนี่ย มันก็จะจ่ายอยู่ที่ USB พอร์ตที่ หนึ่ง ก็คือ หกสิบห้า วัตต์ พอร์ตที่ สอง สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็พอร์ตที่สามอ่าสามสิบ วัตต์นะครับ ที่จ่ายได้พร้อมกัน แล้วก็จะเป็น fast charge นะครับ ก็คือได้ตั้งแต่ไอ้ fast charge พี ดี นะครับ ยี่สิบ โวลต์ สิบห้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ เก้า โวลต์ ห้า โวลต์ นะครับ แล้วก็ตัว USB A ก็เหมือนกันนะครับ Type A ก็ สาม พอร์ตได้ สามสิบ วัตต์นะครับ พร้อมกันก็คือ สาม ช่องรวมกันนะครับ ก็คือช่องละ สามสิบ วัตต์ ตัวก็สวยดีมีปุ่มเปิดปิดนะครับ อันนี้เราสามารถเสียบกับปลั๊กได้เลย หรือว่าเราจะถอดเพื่อเปลี่ยน อะแดปเตอร์ที่ให้มานะครับ สำหรับเปลี่ยนไฟบ้านนะครับ บ้านเราเป็นส่วนมากก็จะใช้ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรแถมมาอีก โอเค ในกล่องก็จะมีตัวสาย ยู เอส บี C to ยู เอส บี C นะครับ หนึ่งเส้นก็เคลมว่ารองรับที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ก็โอเคเส้นก็ใหญ่ใช้ได้ ก็ตัวนี้จะเป็นสาย extension ของตัวไฟ เอ ซี นะครับ ที่จะต่อกับตัว อะแดปเตอร์เรานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้ดีกว่านะครับ มันสะดวกในการเอามาใช้งาน ก็คือวิธีใช้ก็มีปุ่ม push นะครับ ดันไปหน้าแล้วก็เลื่อนออกนะครับ ก็ถอด อะแดปเตอร์นี้ออก ก็ใส่ตัวที่เป็น extension นะครับ เข้าไปในร่อง โอเค อันนี้ก็เข้าเรียบร้อย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือน เอ่อ ตรงนี้นะครับ ตัวท้ายมันเหมือนกัน เราก็เอาตัว อะแดปเตอร์อีกท่อนหนึ่งนะครับ มาเสียบ โอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เสียบไฟ โอเค เสียบไฟแล้วตัวไฟนี้ก็จะวิ่งเป็นการ test สถานะนะครับ โอเค ก็จะมีตัวเลขบอกกำลังวัตต์ที่ใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้งานจริงก็คือ ต่อตัว ยู เอส บี เอ ก่อนนะครับ กับตัวโทรศัพท์ ดูว่าจะเป็นยังไง นี้นะครับ โอเค ถ้าสถานะขึ้นมีไฟสีเขียวนะครับ ก็คือรองรับ fast charge นะครับ ก็คือตัวนี้ที่มือถือก็ขึ้น fast charge นะครับ ของ vivo ก็มีกำลังวัตต์นะครับว่า fast charge แต่ว่าใช้พลังงานอยู่ที่ สาม วัตต์นะครับ เพราะว่าแบตก็เต็มอยู่แล้ว แล้วก็ผมจะใช้เป็นตัว ยู เอส บี C to C ของผมเองที่มีอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเสียบชาร์จกับโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็ใช้สายชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง test ดู โอเค โอเคนะครับ เสียบชาร์จไฟชาร์จเข้าแล้วนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ โอเค นี้เรามาดูนะครับ เนื่องจากแบตเตอรี่มันก็ของโน้ตบุ๊กมันเต็มอยู่แล้วครับ ก็คือพอร์ตนี้ก็วิ่งอยู่ที่ สอง วัตต์เหมือนกัน กินไฟนิดเดียว แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่มปิดเพื่อให้ไฟ status ตรงนี้มันดับได้นะครับ ก็คือจะเหลือแค่ช่องที่มันใช้งานจริงที่มันโชว์กำลังวัตต์อยู่ ดูสวยงามดีนะครับ รูปร่าง หรือว่าเราสามารถกดปุ่มค้างไว้นะครับ ปุ่มเปิดปิดเพื่อที่จะสั่งปิดเครื่องไม่ให้มันชาร์จได้นะครับ ก็คือตัดไฟ แล้วก็กดใหม่อีกรอบเพื่อเป็นการเปิดนะครับ หลักๆก็ ผมก็ได้ทดลองใช้งานอยู่ก่อนหน้าที่จะเอามาแกะรีวิวนะครับ ก็ได้ทดลองใช้งานจริงไปแล้วเมื่อกี้ ก็ถือว่าโอเคเลยในการที่ผมสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กไปได้ แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์อื่นๆได้ ก็คือ อันนี้ผมว่าเหมาะกับการ นำไปใช้งานแบบพกพาแบบ Travel นะครับ ก็คือสามารถพกหนึ่งตัวเนี่ยเอาไปชาร์จทั้งโน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต ไอแพด เรานะครับ หรือมือถือหลายๆเครื่อง หรือว่า gadget อื่นๆ อย่าง ที่ใช้เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ ก็สามารถชาร์จพร้อมกันได้ทั้ง หก พอร์ตนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย กับราคาที่ได้มารวมส่วนลดไม่เกิน แปดร้อย นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะฝากส่งลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ว่าผมสั่งซื้อจากไหน ก็โอเคนะครับ รีวิวคลิปนี้ ขอบคุณครับ